มีเขียนเนาะ
อืม ไม่มีเทียน เราจุดแต่ธูปก็ได้ มาขอโชคลาภกับปู่ฤาษีตาไฟที่กุฏิฤาษีบ้านโคกเมือง เราแค่อธิษฐานจิตเอา
สาธุ ลมมาเป่า
ลมแรง ได้ไหม หาอะไรบังสิจ๊ะ บรรยากาศดีมากเลยเนาะที่นี่นะ มีหวยไหมนะ เผื่อเจ้าปู่ก็ให้ สามตัวตรงๆนะเจ้าปู่ เคยมีคนมาขอที่นี่ถูกหลายหลายรายอยู่นะ เดี๋ยวเราจะลองมาขอเจ้าปู่บ้างว่าเราจะถูกไหม
เอ๊ะใหม่ๆยังไงล่ะ
ไม่ทูบนั่นแหม ทำไมเลขไม่ออกเลย หรือเจ้าพ่อเขาจะไม่ให้นะ อืม ตัวนี้ไม่มีหวยเลย เดี๋ยวรอลุ้นนะจ๊ะว่าจะได้ตัวไหนบ้าง
ห้า
ไหนห้า
อืมนั่นน่ะห้าเนี่ยห้าให้ดูท้ายมันก่อนไม่ห้ากับแปดนั่นแหละสองตัวเฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหม
เฮ้ยห้าเจ็ดเฮ้ยห้าเจ็ดเฮ้ยสองตัวนี่นะ
นายห้าเจ็ด
นี่เด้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 นะเฮ้ยกินนี่เฮ้ย
ฉันไม่เห็นเลยอ่ะ
โอ้นี่นี่หนึ่งหานี่ใส่ออกหนึ่งแปดว่ะงวดนี้ว่ะ
<laughs> ข้างบนน่าจะเป็นแปดเนาะ
เออเป็นแปดห้าก็ได้แปดก็ได้
อืม
เนาะนั่นเห็นไหมเห็นอ่ะ
แต่ฝั่งเนี้ยเจ็ด
แต่ตัวนั้นหนึ่งแน่นอนที่ที่กำลังเขียนหัว
อืม
อันนี้ห้าเจ็ดกับเจ็ดมาแล้วเผาชุดนี้ทำไมมันออกทางหัววะเนาะอืมห้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดเฮ้ยชุดนี้บอกห้าตัวเลยเหรอหลวงตาแปดหนึ่งห้าหัวนี้ซื้ออีก
ตามจนกว่าจะออกใช่ไหม
อืม
งวดที่แล้วตามแปดหนึ่งไม่ออกออกเจ็ดหนึ่ง
อืม
โอ้เขาทำบายสีสวยจังเลยเนาะ
อืม
เนี่ยบายสีอะ
สีเมืองมากเลย
บายสีปากชามอะสวยมาก
ไอ้พวกมันก็ทำสวยดิ
หนึ่งเลยเนาะน่าจะเป็นแปดหนึ่ง
ค่อยดูก่อนหนึ่งสามมันก็ห้าหนึ่งสามนี่แหละที่สองอย่าง
เจ็ดสี่นะคะเจ็ดสี่เดี๋ยวเรามารอลุ้นอีกหนึ่งตัวว่าเราจะได้ตัวไหน ศาลเจ้าปู่ตาฤาษีตาไฟ
สามเดือน
อืม
เดี๋ยวจะไปถามให้
จ้ะ
เขาขายยังไงเมนเมนเต้นจะลวกอย่างนั้นเต้นจ้ะ อ่าทองทมนะจ้ะ
จ้ะ
ว่าถ้าทอกันหมดติ้ง เยื่นพวกนี้หนูนะ นู่นไงเยื่นตากีนัดจัง
เจ็ดอะไรนี่เจ๊
อืมไม่รู้ดู
เจ็ดสี่แปด
เออใช่
ใช่ไหม
ใช่แน่นอนให้ดูหมดก่อน ไม่ไปกระศูนย์ <laughs>
เจ็ดสี่แปด
ไอตัวนี้นะชัดไอไอข้างไอข้าง
เนี่ยไอ้ข้างล่างนี่เจ็ดสี่แปดเลย
ไอข้างบนมันเห็นไหมเจ็ดเจ็ดโตไอเจ็ดนั่นน่ะเจ็ดตรงเคลียร์แล้วนะ
อืมตรงกันค่ะเจ็ดสี่แปดนี่เห็นไหม เอาไปลุ้นได้นะคะเพื่อนๆแล้วแต่โชคแล้วแต่ลาภใครนะจ๊ะ
เออในข้างบนก็ห้าสอง ไม่ห้าสองก็ห้าเจ็ดข้างบนเห็นไหมไปเลย
อืมตายบนเลยเนาะ
อืม
ไปลุ้นดูนะคะขอให้ถูกหวยทุกคน